นี่ก็เป็น อ่า ภารกิจที่ตั้งใจของปีนี้เนาะ ก็ทุกๆวันศุกร์เนี่ยจะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมง เดินเก็บขยะเนี่ยครับ ด้านหน้าโครงการนะโดยรอบ อ่า เนี่ยให้มันสะอาดตาอย่างเงี้ยครับ ก็จะดูวันนี้ก็ได้ถังได้ขยะเยอะเลย นี่ได้เป็นไงเป็นไงบ้าง ผลงานผลประกอบการวันนี้ ไม่เลวเลยนะ โอเค แต่ก็ป้องกันนะ ใช้เออถุงมือยางไว้ป้องกันนิดนึง ไม่รู้ว่าจะมีขยะเพราะมันมีพวกไอ้หน้ากากอนามัยอย่างนี้ด้วย เพื่อความแบบปลอดภัยนะครับ ก็เดินเก็บรอบแล้ว ก็ใช้จริงๆก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็ได้ทั่วเหมือนกัน น่าจะได้ประโยชน์หลายอย่างเลยครับเผื่อจะส่ง เอ่อ ส่งสัญญาณของทีมงานด้วยเนาะว่าเราอยากจะเน้นเรื่องความสะอาดกันนะครับ แล้วก็ตัวเองก็ได้ลดอีโก้ได้ลดอัตราตัวเองด้วยนะครับว่ามันไม่มีอะไรเลย ไม่มีหมวกไม่มีอะไร แล้วก็ขยะเออที่เก็บเนี่ยก็เราก็ไม่ได้ทำเราก็เก็บได้นะเออเราก็เก็บได้นะครับ เก็บเออเก็บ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 โอเค เก็บขยะกัน เอ่อจุดเริ่มต้นเลย เกิดจากที่ได้ฟังพระอาจารย์จิตเนาะแล้วก็ท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องที่หลวงพ่อกล้วยสอนให้ท่านล้างห้องน้ำที่ตัวเองไม่ได้ที่สกปรกให้เข้าห้องน้ำที่สกปรกที่สุดอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่มาที่ไป เออ เราก็รู้สึกทำมันก็ก็น่าจะดีกับเรานะอ่าโอเคนี้ลองลองเริ่มดูเนาะตั้งใจว่าจะเป็น NewYear'sResolution นะสำหรับปีนี้ทำทุกวันทำทุกวันศุกร์ช่วงเช้านะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเก้าโมงถึงสิบโมงได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เอ่อทำประโยชน์ด้วยนะครับลดเอ่อออกกำลังกายขาด้วย ออกกำลังกายใจด้วยก็ลดอีโก้เราไปเนาะโอเค ลองดูนะครับ